สวัสดีครับผมเดวิดอินธีครับ
ค่ะ
<laughs> เอ้าแล้วไม่พูดต่อ
หนูช็อตเอง
อ๋อ
<laughs> พี่เดวิดไว้หนวดทำไมคะ
อ๋อเคยไว้คิ้วแล้วมันไม่ยาวครับ
เอ้ยมุกนี้เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
<laughs> ก็เลยไว้หนวดแทนได้ ดีไหมดีไหม
เนื้อถามต่อไปแล้วปลาหมึกเขาไว้หนวดทำไม
ครับ ปลาหมึกเพราะมันไม่มีคิ้วไงมันเริ่มมีหนวด <laughs> ก็ถามไม่คิด
คะชอบกินอาหารอีสานไหมคะ
ครับ ไม่ชอบผมส่วนมากผมชอบกินส้มตำพวกแกงหน่อไม้พวกอะไรเฉย
เอาส้มตำไม่ใช่อาหารอีสานเนาะ
เอาอาหารอีสานเหรอฮะเอาลืมชอบส้มตำชอบอาหารอีสานทุกอย่างชอบหมดเลย
อ่า งั้นทำไมเวลาเราสั่งส้มตำอ่ะเราถึงได้มะละกอ
อือฮึ ก็คนภาคอื่นเขาเรียกมะละกอ
ก็คือคลิปตลกก็คือไปจริงจัง
ใช่
ว้าโอเคได้ได้ได้งั้นคลิปนี้เราจะจบยังไงดี
เออ ให้มันจบที่เพลงนี้3 นาทีที่แสนเศร้า จบเพลงก็จบเราให้มีแต่เขากับเธอ ชีวิตฉันต่อจากนี้จะไม่เดินไปให้เจอ เป็นสุขเป็นสุขนะเธอ เอารักละเมอคืนไป <laughs>
ขอเสียงจากห้องส่งหน่อยค่ะ
โอ้ย ฮะ
ฝากผลงานเพลงนี้ค่ะเพลงอะไรคะเนี่ย
ครับผมฝากเพลงให้มันจบที่เพลงนี้ครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับติดตามชมฟังได้ทางช่อง YouTube เดวิด อินธี หรือว่า TikTok ทางเพจนะครับได้หมดเลยนะครับผมฝากชมฝากแชร์ด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับให้มันจบที่เพลงนี้ครับผมขอบคุณครับ